สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนานาน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมบรรยากาศการแข่งขันนะครับ สวายแข่งนะครับแมตช์ ห้าหมื่น บาทนะครับที่บ่อตกปลาแม่คำ Fishing Spot นะครับ อำเภอแม่จันนะจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็วันนี้จัดทั้งหมด ห้าสิบ สายนะฮะก็ตามมาตรการนะที่จังหวัดนะฮะได้ผ่อนคลายนะครับให้สามารถจัดกิจกรรมได้ ห้าสิบ ท่านขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็จัด ห้าสิบ สายนะฮะในหัว ห้าหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวจะพามาชมชุดสายหน้านะฮะและเซตอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการแข่งขันนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูเซตอุปกรณ์นะฮะที่ใช้ในการแข่งขันวันนี้นะก็คันผมจะใช้เป็นคัน Fenwick Aero นะครับระยะ เก้า ฟุตนะครับส่วนตัวรอกนะฮะก็จะเป็น Shimano Stradic นะฮะ สองพันห้าร้อย นะฮะเบอร์ สองพันห้าร้อย นะ สายหน้านะฮะเป็น Tyreen Berkley สิบสอง ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมาดูเซต สายหน้านะฮะที่ผมจะใช้ในการแข่งขันวันนี้นะครับ ก็ เซตชุดสายหน้าวันนี้ผมจะเล่นเป็นตะกร้อเปล่านะครับแหมตะกร้อเปล่านะตะกร้อวิ่งนะ วิ่งประมาณสิบเซนนะครับชิ่งหน้าก็ประมาณสิบเซนนะฮะตะขอใช้เบอร์หกนะ อ่าวันนี้ลักษณะการตีก็จะตีในลักษณะตีแบบปล่อยติ่งนะฮะแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือเอาติ่งมาเหน็บไว้ด้านข้างนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ วิธีการขึ้นชุดสายหน้านะก็จะมีอ่า ลูกหมุนตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ลูกปัดนะแล้วก็ตะกร้อเปล่านะเป็นตะกร้อทองแดงนะตะกร้อเปล่านะครับแล้วก็ลูกปัดตัวล่างหนึ่งตัว ลูกหมุนนะครับแล้วก็ชิ่งหน้านะครับแล้วก็เป็นตะขอเบอร์หกนะ ส่วนสายชิ่งเนี่ยผมใช้เป็น พี อี สาม นะครับ สายที่ติดกับตัวตะกร้อก็เป็น พี อี สาม นะครับเช่นเดียวกันนะประมาณนี้นะครับ ส่วนเหยื่อที่จะใช้ในวันนี้นะ ก็จะเป็นขนมปังปั่นนะฮะขาวขอบนะของป๋านายนะฮะของป๋านายนะ แล้วก็จะมีตัว ชิปนะฮะเป็น ชิปเหนือเมฆนะตัวนี้ชิปเหนือเมฆนะครับ แล้วก็จะมีหัวเชื้อเป็น ใบเตยครีมนะครับวันนี้ อัตราส่วนก็ขนมปังหนึ่งถังก็ใช้หัวเชื้อใช้ชิปประมาณสองกำมือนะครับแล้วก็ใช้หัวเชื้อประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะครับของขวดนะ ประมาณนี้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับตัวนี้ยี่ห้อไหนก็ได้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดสายหน้าและเหยื่อที่ผมจะใช้ในการแข่งขันนะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวมารอติดตามกันครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับขนมปังหนึ่งถังนะครับผมก็จะใส่ชิปประมาณสองกำมือนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคนนะ ก็ค่อยๆใส่ทีละเล็กก็ได้นะทีละนิดก็ได้นะเราก็ตีด้านบนไปก่อนพอได้สักครึ่งถังแล้วก็ผสมเข้าไปใหม่นะครับ ก็ปีน ใบเตยครีมนะครับ นี่นะ ปึ๊บ ขยับเลย ค่อยผสมทีละนิดทีละครึ่งถังก็ได้นะครับ ค่อยผสมนะ ตัวนี้จะสามารถเรียกฝูงปลาเข้าฝูงได้ค่อนข้างดีนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับก็ผมจะใช้
กูเอทีมตายนะเฮ้ยกูสู้ มึงใจมันเฟี้ยงนะมัน
ขอบนะครับขาขอบเล็กๆแบบนี้
หัวใจว่าเกี่ยวแต่ติงตีเดียวติงตีตายหาเลยเฮ้ย
แบบนี้นะครับ
เออ
ก็
มาเอกขออยู่นะมาเอกพะเยาอะ
นะฮะตีแบบปล่อยติ่งแบบนี้เลยนะครับหรือว่าบางทีผมอาจจะ
มันไปทำมาเยอะเลยแต่เมื่อก่อนมันขับยาก
นำติ่งมาเหน็บ
แต่เตี้ยมันต้องไปไปไปใส่อะไรของมันมันต้องไปทำเชียงใหม่มันนะ
แบบนี้ นะฮะ ก็สามารถตีได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ
แต่มันบอกว่าขับ
เร็วนะครับหมดห้ามองนะ ท่านไหนจะคืนคืนได้ สองห้าสองครับ สองสี่หก
ยอดเยี่ยมเออ เรื่องของได้ทุนสามมัน พร้อมค่ะ
อ่ะดูที่จอนะครับสองจุด
เนี่ย
เก้า ศูนย์
บอมบอม
ทีมงานใหญ่มันตึงนะครับเช็คการเช็คคันหน่อยนะครับ
อ๋อ งามอยู่งามอยู่ งามหมอง ามงามงาม งามงามงามยกอีเลยจ้ะเข้ากล้องอันเนี่ยอีกะ โอ้โห สองเจ็ดแปด พลังงานกู พี่เบดเดอร์ เออตีตีตี ไงแล้วพี่ ช่วงนี้ก็หมดเวลาครับภาคเช้าเดี๋ยวรอสู้ภาคบ่ายกันต่อนะครับพักเที่ยงก่อน กันพักพักเที่ยงครับอ่าครับป้านายฮะวันนี้กินอะไรครับ
มาส้มตำไก่ย่างครับวันนี้
อ๋อเนี่ยลุงนันนาเวฟเนี่ยโอ้ นี่น้องกิ๊บครับเนี่ย
ไก่ย่างวิเชียรบุรี
กับข้าวเรามีไก่ย่างวิเชียรบุรีนะฮะอันนี้ไก่ย่างห้วยทับทันนะฮะอันนั้นไก่ย่างบ้านดูนะครับอ่าเนี่ยฮะรวมแล้วก็
ไก่ย่างอย่างเดียวกันเนี้ย
ฮะไก่ย่างนะฮะอ่าโอเคครับ
ไม่มีไก่ ไม่มีเป็ด
เอ้สุดยอดแท้หอยนายเนี่ยว่ะบอกแกะซองอ่ะสุดยอดแท้
รอบของมัน น้อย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 อย่างตัวน่า
เอาก็น้อยหมดอ่ะเอาหัวไว้ เอาหัวไว้
ไปแล้วครับ
สามสามเจ็ด
มีเรื่อง
อุ้มมามีเรื่องมามีเรื่อง
อุ้มมา อุ้มมาถ่ายรูป นะฮะ
ดูตัวนี้ครับ
ดูตัวนี้นะครับปุ๊บบอกดูตัวนี้
ทุกสายเหตุ ขึ้นใจ
สองแปดศูนย์ครับ
หามไส้
หมดเวลาการแข่งขันนะครับกรรมการปิดท้ายมาท้ายมาก่อนนะครับ กรรมการปิดมาเลยนะครับ ยานะครับด้านหนึ่งนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับตอนนี้นเวฟนำที่หนึ่งอยู่ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับเหลือปลาอีกประมาณสิบตัวนะฮะนเวฟก็นำที่หนึ่งอยู่
ซ้ายไม่มีนะครับกรรมการจัดคิว
โอ้โหพี่นายเกือบไปเนาะนะฮะตอนนี้นเวฟฮะนเวฟนำอยู่ครับนเวฟนำที่หนึ่งครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับรอลุ้นกันเหลือปลาอยู่ประมาณ ประมาณสี่ตัวห้าตัวโอ้เหลืออีกเป็นสิบตัวครับ
ปิดท้ายมานะครับกรรมการปิดท้ายด้วยนะครับ
หารอดไปหนึ่งตัวฮะรอดไปหนึ่งตัว
สองห้าสองครับ
สองละ
เพิ่มเติมแม่จัน สองหก สองหกศูนย์ ตัวต่อไปของพี่กิฟต์ เอส เค นะครับ แวบๆนะครับตัวนี้นะครับ สองแปดแปดนะครับ
โอ้โห นี่เหลือปลาตัวเดียวครับ
ตอนนี้ผ่านแล้ว
ตอนนี้เหลือปลาตัวเดียว ลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
ได้นะ
ตอนนี้เหลือปลาตัวเดียวครับ
ได้นะอะไรแล้ว
สองหกห้าครับ
วู้นะฮะเออนเวททำได้ครับทำได้ครับโอ้โหครับลุงนันนะลุงนันว่าไงฮะลุงนัน
ทำได้ครับ
วู้
ของ
ความรู้สึก
อันดับที่ห้าหมายเลขสิบสามนะครับ
ความรู้สึกก็
ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนาทีอะ
อยู่ที่ลุงนันครับลุงนันตอนนี้ลุงนันเป็นคนเซตปลาให้ครับ
ปลาสำรอง
เนี่ยฮะสุดยอดฮะ
ต้องยกเครดิตให้แกครับ
ไม่เกินสองไม่เกิน
ทีมงานนะมาด้วยกันนะ
ครับเดี๋ยววางไว้ก่อนครับเดี๋ยวไป
เชียงรายฟิชชิ่ง
เอากล้องไว้ก่อนนะครับเนาะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะกับทีมงานนะฮะเชียงรายฟิชชิ่งกับทีมงานแปลเอกสารนะแล้วก็น้องตู่พันบึกนะครับแล้วก็บ่อตกปลาชมวิวดอยนะก็วันนี้ที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งปลาไซส์นะครับรางวัลห้าพันเออห้าหมื่นบาทนะครับก็ถือว่าสุดยอดนะฮะวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
เด็ก เดี๋ยว
subscribe ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน